ก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับผมขอแชร์เทคนิคในการใส่ปุ๋ยที่จะทำให้การใส่ปุ๋ยของเรานะครับได้คุณภาพมากที่สุดนะครับนั่นก็คือเทคนิคนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Boontum coco กันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับใส่ปุ๋ยมะพร้าวน้อยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับครับอันนี้เป็นแปลงที่เราได้ทำการเพิ่งปลูกนะตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาอยู่ที่หนึ่งปีแล้วนะครับต้นมะพร้าวมันก็สูงเท่าระดับเออคอผมแล้วนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อให้ต้นมะพร้าวเติบโตอย่างตะการตานะครับด้วยปุ๋ยที่เราจะใส่ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ปุ๋ยนี่นะครับมันคือปุ๋ยยูเรียนะครับสำหรับบำรุงต้นโดยเฉพาะเลยนะก็เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็จะใส่เกลือไปพร้อมด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปใส่พร้อมกันเลยไปเริ่มกันเลยครับก่อนที่เราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับผมขอแชร์เทคนิคในการใส่ปุ๋ยที่จะทำให้การใส่ปุ๋ยของเรานะครับได้คุณภาพมากที่สุดนะครับนั่นก็คือเทคนิคนี้นะครับครับก็วิธีการที่เราจะใส่ปุ๋ยเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับที่ยกตัวอย่างกับเจ้าตัวนี้นะครับเราจะไม่ทำการนะครับนำปุ๋ยนะครับไปใส่ไว้ตรงโคนต้นไม้นะครับว่าตรงโคนต้นไม้มันไม่มีรากในการหากินนะครับรากที่ใช้ในการหากินของเจ้าตัวต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับมันคือรากฝอยนะครับรากฝอยมันอยู่ตรงไหนล่ะรากฝอยมันจะอยู่ณตรงที่ใบมะพร้าวตกนะครับถ้าใบไม้ไม่ไม่ใช่แค่ใบมะพร้าวนะถ้าใบไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรตกอยู่ตรงไหนนะครับรากฝอยมันก็จะไปตกอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะ balance กันนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับใบมันอยู่ตรงนี้นะ ระยะทิ้งดิ่งมันก็อยู่ประมาณนี้แสดงว่ารากที่ใช้ในการหากินนะครับมันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับไม่ได้อยู่ตรงโคนต้นนะครับอย่าไปใส่ปุ๋ยตรงโคนต้นนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยตรงโคนต้นนะครับมันจะทำให้สารอาหารที่เราใส่ไปนะครับดูดซึมได้ไม่ดีนะครับถ้าเราอยากให้ต้นไม้เราโตนะครับเราก็ใส่บริเวณที่ ใบไม้มันตกนะฮะใบมันตกตรงไหนเราก็ใส่ตรงนั้นนะครับนี่ใบมันตกอยู่ตรงนี้เราก็ใส่รอบนี้ สำหรับการที่เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียกับมะพร้าวที่มีต้นประมาณขนาดนี้นะเราจะใส่ประมาณสักสามสี่หยิบมือใส่รอบไปเลย ครับผมก็ได้ทำการใส่แถวฟากนู้นเสร็จแล้วนะครับก็ ยังจะต้องมาทำการใส่แถวฟากนี้นะแต่ฟากนี้นะครับมันจะเยอะกว่าฟากนู้นนะฟากนู้นจะมีแค่แถวเดียวนะแต่แถวเนี้ยเราจะปลูกแบบขนาดนะครับจะมีฟากนี้ แล้วก็อีกฟากหนึ่งขนาดกันเลย เยอะกว่าเดิมอีกเนี่ยแหละครับถ้าเรานะครับทำสวนมะพร้าวเยอะนะครับความรับผิดชอบเราก็ต้องเยอะนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราก็ต้องจำใจไปใส่ปุ๋ยกันครับ ครับก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยเสร็จไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หอบมากเลยครับทำอยู่คนเดียวนะครับก็ครับก็ในการที่เราจะบำรุงต้นมะพร้าวน้อยนะครับเราก็ต้องบำรุงต้นไม้มันก่อนนะครับให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็พอมันผ่านช่วงนี้ไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะออกดอกออกลูกออกผลมานะพอมันผ่านออกดอกออกลูกออกผลนี้นะมันก็จะไปเปลี่ยนสูตรที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยใหม่นะก็คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเอาให้มันโตก่อนนะมันยังเตี้ยอยู่ที่จริงปลูกมาประมาณปีกว่ามันน่าจะโตได้ยิ่งกว่านี้นะเพราะยังไม่มีใครมาดูแลนะอันนี้ผมก็เพิ่งกลับมานะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปเติมพลังก่อนนี่เหนื่อยหิวด้วยแล้วยายก็เพิ่งด่าขี้หีเมื่อกี้นี้ด้วยดูหน้าคนด่านะครับ นี่นะฮะคนด่านะครับเสื้อสีส้มนี่นะครับ ดูนะครับ ยาย ยาย พูดจาไม่เพอเลยพูดกับ เอฟ ซี ได้ไงสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง Boontum coco ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรเดี๋ยวเราจะลงลงลงให้เลยตอนนี้ ถ่ายคลิปมาอย่างเยอะเลยแต่ก็ไม่ได้ตัดเลยไป